เอาเลยครับผมทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็กลับกันมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle วันนี้เรามาพูดถึงข่าวเกี่ยวกับตัวเกมฉลอง 10 ปีกันดีกว่า เรียกได้ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็มานั่งดูใช่ไหมครับว่าตัวละคร 10 ปี ภาพ art หน้าตาเป็นยังไง ซึ่งนี่แหละครับ นี่คือทั้ง 3 เทพ 3 สุดหล่อของเราที่จะมาเป็นตัวละครฉลอง 10 ปี ใน part ที่ 1 ฮะ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วที่ผมตั้งชื่อคลิปเนี่ยไม่ได้เกินจริงเลย 10 ปีเล่นคุณหมดตูดนะครับ ดูแค่ part 1ก่อน คือกิจกรรมในครั้งนี้มันจะพิเศษที่ว่ามันเพิ่มตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งด้วย ปกติก็คือฉลองปีนะฮะ มันจะมีตัวฉลองแค่ 4 ตัวทั้งกิจกรรม แต่ปีนี้นะครับมีตัวใหม่เนี่ยที่เป็นตัวฉลองเลยคือ 6 ตัว ก็เพราะว่าในแต่ละ part นะครับ part 1กับ part 2เนี่ยจะมี LR ใหม่มา part ละ 3 ตัวเลย ซึ่งนี่ก็คือ part 1จะประกอบไปด้วยตัวของเบจิต้าบู Evolution นะครับ เป็นเบจิต้าชื่อเดี่ยวเนาะ แต่ว่าจะมีโกคู UI เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ท่าไม้ตายประสานอะไรประมาณนั้น ก็เหมือนกับพวกตัวเบจิต้า number one แหละครับ มันจะมาเป็น way อย่างนั้นมากกว่า คือที่เห็นภาพ art อ่ะมันจะเป็น 2 ตัวเลยในการ์ดเดียวกัน แต่ว่าไม่ใช่นะ มันเป็นแค่เบจิต้าตัวเดียว ก็ต้องรอดูว่าท่าไม้ตายมันจะเท่แค่ไหน <laughs> ผมว่าอันนี้แม่งเท่มาก คือจริงๆแม่งเท่ทุกตัว จะมองให้มันเท่ในแบบไหนอะเลือกเอาเลยอะอันเนี้ยคือฟรีสไตล์อะคุณชอบใครคุณอวยใครคุณเปิดได้เลยครับ แต่ละคนเท่หมด ซึ่งก็ตามมาด้วยตัวนี้นะตัวที่2 โอ้โห ตัวนี้ผมอยากให้มาซึ่งก็มาจริงๆ อยากให้มาตั้งแต่ก่อน teaser อะไรจะเฉิดฉายแล้วครับเบโต้ผมเชียร์มากแล้วก็มาจริง แล้วดูภาพ art เขาสิครับ โอ้โห มันจะ act หล่อ act เท่อะไรขนาดนั้น <laughs> ภาพ art มันดูโอ้อวดเหลือเกินนะ คืออยากเห็นแอนิเมชันท่าไม้ตายกันแล้ว ตามมาด้วยตัวของโกคูซูเปอร์ไซยา4นะครับ art ตรงนี้ก็คือเป็น art หลังจากแปลงร่างกันแล้ว มันจะมีร่าง 3 ด้วย มันจะเป็นร่าง 3 ก่อนแล้วค่อยแปลงร่างเป็นร่าง 4 ก็เบโต้ก็เหมือนกัน จะเป็นร่างโกคูกับเบต้ามาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็น art ฉบับเต็มของมันแบบ full power เนาะนี่แหละ เรียกได้ว่าเห็นแค่ art ก็รู้สึกว่า เพชรนี่เริ่มจะหายไปแล้วนะครับ เพชรหายกระเป๋าตังค์เริ่มกรีดร้องกันแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องอื่นๆดีกว่าว่าใน 10 ปีนี้มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู art แบบเต็มๆก่อนละกัน อันนี้ก็คือหน้าตา art ของทั้ง 3 ตัวนะครับ ต้องบอกว่าไอตัวภาคจักรวาลเนี่ยไอภาคซูเปอร์เนี่ยมันก็จะเป็นของเบต้าอยู่แล้ว เป็น art นี้ art เดียวนะครับ ไม่ได้มี art เพิ่มเติมอะไร แต่ว่าของโกคู4เนี่ยก็จะเป็นอันนี้เป็น art ร่างต้นเนาะ จะเป็นโกคู3มาก่อน ต้องบอกว่าโกคู3 GT เนี่ยไม่เคยมีตัวไหนเก่งสักตัวในเกมเลยนะครับคำว่าโกคูซูเปอร์ไซยา3 GT มันมีในเกมนะครับใช่แต่ว่าแบบเก่งๆมันไม่เคยมีไงดังนั้นเนี่ยความคุ้มค่าผมบอกเลยว่าตัวละคร GT Part 1เนี่ย น่าจะคุ้มค่ามาก ชื่อไม่ค่อยซ้ำกับใครเพราะว่าต่อให้มันซ้ำเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ไปซ้ำกับตัวละครที่มันเก่งหรอก นะก็คือเป็นโกคู3มาก่อนแล้วก็แปลงร่างเป็นร่างลิงยักษ์อะไรแบบนั้นมันจะมีผ่านไปร่างลิงยักษ์ด้วยนะครับก็
GT.
ไม่รู้นะครับว่าร่างลิงยักษ์เนี่ยมันจะเป็นแค่แอนิเมชันหรือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นในการแปลงร่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะไปร่างสีเลยแหละมั้งมันแค่เป็นลิงยักษ์มาอยู่ในแอนิเมชันสักอย่างหนึ่งอะผมว่าถ้าให้เดานะฮะก็นี่แหละเป็นโกคู3แล้วก็แปลงเป็นร่างสีที่เห็นไปในภาพ art ก่อนหน้านี้แล้วก็ตัวพระเอกของเรานะครับเบจิโต้นะนี่ตรงเนี้ยจะพิเศษมากเพราะเขาบอกว่าตัวของเบจิโต้นะครับจะมีระบบใหม่ ที่ อารมณ์คล้ายๆกับ Exchange มั้งแต่ว่าไม่ใช่นะมันจะเป็นแบบเหมือน tag อะสับตัว tag เลยสังเกตที่ชื่อนะครับว่ามันชื่อว่า Super Saiyan Goku Plus นะครับเป็นเลขบวกเป็นรูปบวกเลยนะฮะหมายความว่าอะไรหมายความว่า มันจะไม่ใช่ชื่อซ้ำกับตัวเบจิโต้3ปีหรือเปล่านะ เพราะว่า มันถ้าเป็นตัว3ปีอ่ะมันเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่า and ซูเปอร์ไซย่าเบต้าไงคุณพอ get ภาพปะครับเอาง่ายๆคือตัวเนี้ยต่อให้มันเหมือนจะเป็นตัวละครซ้ำนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าชื่อมันไม่ซ้ำนะเพราะว่าซูเปอร์ไซย่าโกคูกับซูเปอร์ไซย่าเบต้าวงเล็บแองเจิลเนี่ยมันไม่เคยซ้ำกับใครไงไอตัวเบโต้แดงมันก็เป็นร่าง base form ผมดำมาก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นร่างซูเปอร์ไซย่ามาเลยแล้วชื่อก็ไม่เหมือนกันด้วย และอย่างที่บอกนะครับว่าต่อให้ชื่อเหมือนกันเนี่ย มันมีคำว่าบวกไง <laughs> ตรงนี้คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบใหม่แหละครับผมไม่รู้ว่าระบบใหม่ที่ว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกอยู่ว่าต้องรอดูอีกครั้งในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ น่าจะวันที่28เนี่ยแหละมั้งนะครับเขาจะมีไลฟ์สดแอนิเมชันแล้วก็โชว์ความสามารถระบบใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงระบบใหม่ mechanic ใหม่ของตัวเบโตเองด้วยแต่คิดว่าที่มันมีบวกขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้แหละครับเป็นการสลับตัวละครรูปแบบใหม่หรืออะไรก็ไม่แน่ใจถ้าให้ผมเดาเล่นๆก็คืออาจจะแบบเป็นโกคูร่างนี้มาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเลือกสลับเป็นเบต้าได้เลยอะไรเงี้ยสลับเป็นเบต้าแล้วก็อาจจะฟิวชั่นด้วยเงื่อนไขอะไรสักอย่างนึง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าให้เจ๋งเนี่ยผมอยากให้มันแบบสลับระหว่างโกคูกับเบต้าได้แล้วก็นอกจากจะสลับตัวได้เนี่ย สลับสีด้วยจะแจ่มมากเลย มันจะได้เป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่แบบว่าสลับตัวมาแล้วเปลี่ยนสีตัวละครไปด้วยมันนับว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าแม่งว้าวไม่ใช่น้อยนะแคมเปญคอนเซปต์ของ10 ปีก็คือรวมทุกภาคที่เป็นดราก้อนบอลมาเลยรวมทุกอย่างที่เป็นดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลภาคเด็กดราก้อนบอล Z ดราก้อนบอล GT ดราก้อนบอลซูเปอร์นะฮะดราก้อนบอล Z นี่ก็คือนับรวมในภาค movie ด้วยนั่นหมายความว่าความเป็นไปได้ของตัวละครฉลองต่างๆที่จะมาเนี่ยทั้งจะเป็นตัวฟรีตัวได้ EZA เพิ่มตัวละคร LR ตัวใหม่เนี่ยมันก็ กว้างขวางไปหมดเลย เลยไม่แปลกที่ว่าทำไมมันถึงโผล่ part 1มาเป็น 3 ตัวละครที่มาจากคนละภาคไงเพราะว่าตีมันเล่นอย่างนี้นะครับตีมันเล่นทุกภาคกันเลย นับว่าแจ่มแมวมาก ระหว่างทางในการประกาศไลฟ์สดตอนเช้าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถ้าไม่นับเรื่องตัวละครใหม่ก็จะเป็นเรื่องคร่าวๆแค่แบบว่าตัว login ไอการ login โบนัสนะครับแจกเพชรเท่าไหร่ มีการแจกเพชร 15 เม็ดนะครับสูงสุดแล้วก็แจกตั๋ว 10 ปีไว้เปิดเช่นเคย เป็นตั๋วเปิดลุ้นตัวละครตัวตู้ปกติได้ มีสิทธิ์ลุ้น Lr ธรรมดาอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ ในเวลานี้น่าแจกกันแล้วแหละ เริ่มแจกแล้ว เริ่มมีตู้ให้เปิดกันแล้ว ไปเปิดกันได้นะครับ แต่นี้เป็นการสะสมนะ เป็นเขาดาวเฉยๆ ไม่ใช่อะไร แค่เขาดาวรอฉลองปีนะฮะ แล้วก็อันนี้สำคัญมาก เพราะเดี๋ยวจะสื่อในเรื่องของธีมตู้ด้วย อันเนี้ยที่เขาบอกมานะ ถ้าเราอิงตามเนี่ย เราจะรู้เลยว่า ธีมของตู้มันจะออกไปแนวยังไง อันเนี้ยเขาเขียนว่า ธีมตู้กาชาฉลอง 10 ปี ซึ่งผมพยายามหาดูว่า มันเป็นแค่เฉพาะ part 1ไหม มันก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับ ผมก็เลยขอตีความเลยว่ามันคือธีมกาชาของทั้ง2 part เลย ก็คือหมายความว่าทั้ง part 1 part 2จะไม่ต่างกัน ซึ่งธีมที่ว่าคืออะไรนะครับ ก็มาดูกัน เนี่ยโดคัง Festival นะครับ กับตู้เหรียญเขียวก็คือ Legendary Summon Carnival เขาก็มีบอกอยู่นะว่าไอ้ตู้ของโดคัง Festival เนี่ยจะเป็นการ เกิดพลังปาฏิหาริย์ที่มาจาก นักรบทั้งสองคนนักรบดูโอที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าเราตีความง่ายๆก็คือมาจากโกคูเบจิต้าแหละครับ Strongest Duo เนี่ยมันก็ในเรื่องดราก้อนบอล มีอะไรให้เดายากมากมายก็แค่โกคูเบจิต้าแน่นอน แล้วการเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์เนี่ย มันมีตัวอย่างแล้วไง ตัวอย่างก็คือเบจิโต้มันประกาศออกมาแล้วจากตัวเกมใน part 1ซึ่ง มันคือ Dokkan Fest แล้วเบจิโต้เนี่ยก็คือ Dokkan Fest จริงๆนะครับเบจิโต้เป็นตัวละคร Dokkan Festival ส่วนไอตัวของโกคู4กับเบจิต้าบูเนี่ยเป็นตัวตู้เหรียญเขียวนะฮะนี่มันบอกไว้แล้วเห็นไหมทางซ้ายบน ในช่วงตอนที่ผมดูไลฟ์สดผมก็ไม่ได้สังเกตไงอาจจะตื่นเต้นกับตรงหน้าจอข้างหน้า แต่ไม่ได้ดูว่าไอทางซ้ายบนมันก็บอกอยู่ว่าเป็นตู้ของเหรียญอะไรนะฮะเนี่ยเบจิต้าเป็นตู้เหรียญเขียวกับโกคู4เนาะเท่ากับว่า เนี่ยมันก็ยืนยันเลยว่าไอ้ตู้ Dokkan Festival เนี่ยมันคือตัวละครฟิวชั่นเว้ยถ้าให้ตีความง่ายๆนะ มันตรงตามที่มันเขียนใบ้มาเลยนะครับ นั่นแหละ ทีนี้ ตู้เหรียญเขียวเนี่ย มันคือครอบครัวแล้วก็คู่ปรับ ซึ่งพอมาลองดูใน part ที่1เนี่ยที่เขาเปิดเผยมาอย่างเบโต้เราเคลียร์ไปแล้วก็คือกำเนิดพลังจาก2ดูโอที่แข็งแกร่งที่สุดเนาะก็คือจากโกคูเบต้าทีนี้ ครอบครัวกับคู่ปรับ เป็นยังไงกันบ้างอ่ะ ใครคือครอบครัวและใครคือคู่ปรับ ถ้าเราดูกันแล้วเนี่ยเราก็สามารถเดาได้ว่าคู่ปรับคือใครแล้วครอบครัวคือใครนะครับในทางฝั่งของตัวคู่ปรับนะครับมันก็คือเบจิต้ากับโกคูนั่นเองนะเพราะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าต่อให้มันเป็นคู่หูที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยมันก็เป็นคู่ปรับในเวลาเดียวกันไงมันก็แข่งขันกันอยู่ตลอดท้าตีท้าต่อยกันและมันอยู่ใน art เดียวกันแบบนี้คู่ปรับแน่นอนอันนี้นะว่าเป็นธีมของตู้เหรียญเขียวที่เป็นคำว่าคู่ปรับกันแล้วกับการโกคู3แปลงร่างเป็นร่าง4นะครับ ธีมของครอบครัวมาจากอะไรก็มาจาก การที่ปังเนี่ยเป็นคนทำให้โกคูได้แปลงร่างเป็นร่าง4นั่นเองเป็นแบบเขาเรียกว่าเรียกสติอะไรมั้งตามในเนื้อเรื่องนะฮะเพราะว่าอย่างที่เราได้เห็นใน trailer เนี่ย มันก็มีคำพูดของปังด้วยไงก็เป็นการสื่อถึงครอบครัวได้นั่นเองถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจนะครับ เนี่ยครับคุณปู่ เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นสื่อของตัว ที่มาจากคำว่าครอบครัวนั่นก็คือโกคู4นั่นเอง ทีนี้เราก็เข้าใจแล้วว่า มันจะเป็นธีมตู้แบบนี้ นะ เป็นตัวแทนจากทั้ง3คำกันเลยทั้งตัวฟิวชั่นตัวที่มาจากคู่ปรับแล้วก็ตัวของที่มาจากครอบครัวนะประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงๆทั้ง part 1 part 2นะครับเพราะผมเข้าใจว่ามันคงจะมาเป็นทั้ง2 part แหละเขาไม่ได้เขียนบอกว่าอันนี้คือเป็นธีมตู้เฉพาะแค่ part 1ไงเขาบอกว่าเป็นธีมของตู้กาชา10 ปีเลยก็น่าจะรวม part 2กันด้วยและทีนี้ครับที่มันสำคัญกับที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเกมอ่ะ ใน teaser เนี้ยเขามีการปล่อยตารางให้เราได้ดูกันว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างที่จะมาในดราก้อนบอลภาคต่างๆแล้วใน saga ต่างๆนะครับตารางที่เห็นข้างหน้าเนี่ยครับมันก็คือตารางที่รวม ตัวละครที่จะมาทั้งหมดในกิจกรรม10 ปีครั้งนี้ นั่นก็คือรวมทั้งตัวละครตัวใหม่รวมทั้งตัวละครตัวฟรีแล้วก็รวมทั้งตัวละคร EZA แล้วก็ Super EZA ด้วยที่กำลังจะมา ซึ่ง3ตัวเนี้ยก็คือใส่ไปแล้วใส่ไปก่อนแล้วเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับตัวแทนจากตัวปฏิหารฟิวชั่นตัวแทนจากคู่ปรับตัวแทนจากครอบครัวนะครับสังเกตว่า GT เนี่ยมีแค่2ช่องเอง นะครับ ส่วนดราก้อนบอล Z เนี่ยแม่งมีเยอะเหลือเกิน แล้วก็แบ่งแยกย่อยเป็นหลาย saga เลยครับไซย่า saga มาทุก saga อย่างนี้ดีกว่าให้เข้าใจง่ายๆภาคบูภาค นาเมกภาคเซลภาคไซย่า saga ภาค movie มาหมดนะครับมีดราก้อนบอลด้วยแต่มาแค่ช่องเดียวก็คงไม่พ้นพวกตัวละครตัวฟรีแล้วก็ดราก้อนบอลซูเปอร์ก็มานะครับมี4ช่องทีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเดาซิว่าในแต่ละช่องเนี่ยจะมีความเป็นไปได้แบบไหนบ้างซึ่งผมทำไว้แล้วผมได้เดาเอาไว้แล้วด้วยตัวเองผมไม่รู้ว่าที่ผมเดามันจะมีจริงได้ออกมากี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าอันนี้ก็คือความเห็นของผมนะครับใครเดาว่าเป็นตัวละครอะไรนะครับมาลองเดาช่วยกันได้นะอันนี้เพราะว่าเกมก็ปล่อยให้เราเดาไง ซึ่งนี่ฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเดานะครับผมไป นั่งแปะพงแปะภาพเองเลยนี่แหละ ที่ผมคิดไว้นะครับ ต้องบอกแล้วว่า GT เนี่ย แอบเสียดายเพราะว่ามันมีมาให้ใส่แค่2ช่องแล้วคุณก็รู้ว่าตัวละคร7ปีอ่ะมันแทบจะล็อกช่องอยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่าตารางเนี้ยมันรวมทุกอย่างไงมันรวมตัวละคร EZA ด้วย ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ว่าตัวละคร7ปีจะไม่ได้ EZA นะครับโอกาสในการเกิดขึ้นเนี่ยแทบจะ 80% 90% เลยเท่ากับว่ามันก็ล็อกมงให้กับโกเกต้า4ได้ EZA แน่นอนนะซึ่งหมายความว่าอะไรมันก็เต็มแล้วไงตัวละครจากภาค GT มีแค่นี้ก็คือตัวใหม่ใน part 1กับ7ปี EZA ไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้จริงไหมนะครับเพราะว่าตารางเขาใส่มาให้เราแค่นี้ไง ผมไม่รู้นะว่าเกมมันจะเล่นเหลี่ยมอะไรไหมแบบอยู่ๆก็เพิ่มตารางขึ้นมาใหม่แบบเล่นกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ใครได้เคยดูใน trailer ของเกม Dragonball sparkingzero ครับที่แบบตารางมีให้มันแค่นี้แต่ว่า ไปไปมามาอ่ะแม่งเพิ่มตารางมาใหม่เฉยเลยเล่นนอกกฎเกณฑ์อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าอิงจากแค่ตารางแค่นี้นี่ก็คือสิ่งที่ผมเดานะครับ GT จะมี part 1กับโกเกต้านะครับส่วนดราก้อนบอลก็จะเป็นตัวละครตัวฟรีเพราะว่ามันใส่มันแค่ช่องหนึ่งอาจจะเป็นตัวฟรีโกคูเด็กหรือไม่ก็เป็นตัวฟรีของโกคูที่มันสู้กับพิโกโลในภาคศึกชิงอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเป็นโกคูกับพิโกโลก็คือจะซ้ำกับไอตัว TUR นะผมก็เลยคิดว่าโอกาสเป็นโกคูเด็กเนี่ยน่าจะมากกว่าเป็นโกคูเด็ก ต่อยทะลุราชาปีศาจพิโกโลอะไรแบบนั้นเพราะว่าดราก้อนบอลภาคเด็กก็คงจะไม่มีอะไรให้ขายมากอะฉากแบบเท่ๆจริงๆก็มีน่าจะผมนึกถึงฉากนี้ฉากเดียวอะคุณ get ป่ะก็เลย คิดว่าน่าเป็นโกคูเด็กในช่วงตอนนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ พูดถึงภาค Z เนาะภาค Z เนี่ยก็เริ่มจากภาคไซยาซาก้าก่อนก็คงไม่พ้นนะครับ7ปีก็ได้ EZA ไปแล้วแน่นอนใน part 1นี่ก็คือคู่7ปีเหมือนกันที่มาใน part 2ของตอนนั้นก็จะเป็นโกคูไคโอเคนกับเบต้าลิงยักษ์ ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ EZA แน่นอนก็เลยติด2ช่องพอดีนะครับลงล็อกเป๊ะๆเช่นเดียวกันกับภาคนามิกซาก้านะครับมี2ช่องเหมือนกันก็ลงล็อกเป๊ะๆเหมือนกันนะครับกับตัวของฟรีเซอร์เบอร์ไวกับโกคูซูเปอร์ไซย่าเบอร์ไว คิดว่าได้ EZA เหมือนกันนะ ต่อมาไปภาคเซลเนาะภาคเซลเนี่ยอ่ะ ผมคิดว่าเป็นเซลเขียวซูเปอร์ EZA เพราะว่ามันยังไม่ได้ซูเปอร์ EZA แล้วมันก็เก่ายุคเดียวกันเลยนะครับกับไอตัว พวก ไม่แน่ใจว่าเป็นยุคเดียวกันกับพวกโกคูสามฟ้า อะไรแบบนั้นไหมนะแต่คิดว่าน่าจะใกล้กันเลยอะ ไอตัวเซลล์เขียวเนี่ย มันน่าจะตัว ยุคเก่ากว่าโกคูแบ็กเหลืองด้วยซ้ำนะแต่ว่าโกคูแบ็กเหลืองอะได้ซูเปอร์ EZA ไปแล้วถ้าใครยังจำหน้าตามันได้นั่นแหละก็เลยคิดว่าอ่ะเซลล์เขียวเนี่ยมีโอกาสได้ซูเปอร์ EZA นะครับที่ผมเดาไว้เนาะตามมาด้วยตัวของ Lr โกฮังฟิวเจอร์นะครับเป็นโกฮังกับทางล่างต้นมาก่อนเนาะโกฮังฟิวเจอร์กับทังแล้วก็แปลงร่าง ชุบชีวิตเป็นโกฮังฟิวเจอร์ยืนเดี่ยว ตัวนี้ยังไม่ได้ EZA นะครับซึ่งมันติดใน cat ของ Android Cell Saga ไงถ้าได้ EZA ตัวนี้ไปด้วยเนี่ย มันก็จะหลากหลายไปเลยตามมาด้วยตัวละคร Lr ใน part 2ที่ผมมองไว้ก็คือ Lr โกฮังพลังขึ้นเต่าพ่อลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเป็นแนวไหนมาเป็นร่าง2เลยไหมมาเป็นร่างอะไรก่อนนะครับแต่คิดว่าคงไม่พ้นกับคำว่า ครอบครัวขึ้นเต่าขึ้นเต่าพ่อลูกอะไรแบบนั้น มันจะได้เป็นตัวแทนของคำว่าครอบครัวพอดีไง Family นะครับ เพราะอย่างที่บอกกันว่าธีมของตู้10 ปีเนี่ยมันแบ่งอยู่แค่3อย่างอะตัวฟิวชั่นครอบครัวแล้วก็คู่ปรับเนาะก็เลยคิดว่าใน part 2เนี่ยไอตัวโกฮังขึ้นเต่าก็น่าจะเป็นตัวแทนของคำว่าครอบครัวได้นะครับก็ต้องรอดูทีนี้ไปถึงภาคมาจินบูกันละกันภาคมาจินบูซาก้านะครับก็มาแล้วตัว part 1ที่เราได้เห็นไปก็คือเบโต้ ก็เป็นตัวแทนจากตัวฟิวชั่นเนาะ แล้วก็4ช่องที่เหลือเนี่ย อันเนี้ย ผมไม่ยืนยันเพราะว่า ไม่แน่ใจอะนะแต่ว่าอันนี้ที่แปะมาก่อนก็เพราะว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นั่นก็คือ EZA ตัวของไคโอชินกับคิบิโตะนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวธรรมดาที่ยังไม่ได้ EZA แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ใส่ตัวละครตัวข้างตู้ตัวใหม่ที่กำลังจะมา ก็เพราะว่ามันอาจจะไม่ใส่มาก็ได้นะครับ ถ้าใส่ข้างตู้มาเนี่ย ก็อาจจะต้องมาแทน ใน4ช่องเนี้ยสักช่องหนึ่ง นะน่าจะ2ช่องล่างมากกว่าสักช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพูดต่อมาข้างบนก็จะเป็นตัวของซูเปอร์เบโต้ฟ้ากับบูฮังม่วงนะครับ ซึ่ง2คนนี้ก็เก่ามากๆแล้วยังไม่ได้ซูเปอร์ EZA มันจะเป็นอะไรที่ เหมาะมากๆเพราะว่ามันเป็นทั้งคู่ปรับกันพอดีด้วยแล้วก็ตัว main หลักก็เป็นตัวจากเบจิโต้ด้วยไง ดังนั้นถ้าตัว EZA ลองในกิจกรรมฉลอง10 ปีจะเป็น อะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะว่าเบโต้มันก็ปะทะกับบูฮังก็เลยอาจจะคิดว่าซูเปอร์ EZA เบโต้ฟ้ากับซูเปอร์ EZA บูฮังเนี่ยน่าจะ work ไปเลย นะนอกจาก buff ให้เบโต้มีลูกทีมเพิ่มก็ buff ให้ทีมมาจินพาวเวอร์มีลูกทีมเพิ่มไปอีกเพราะว่าอันนี้ก็คือบูฮังชื่อเดียวๆ ตัวเดียวในเกมที่มันน่าจะเก่งมากๆเลยถ้ามันได้ EZA นะครับต้องเข้าใจว่าในเกมนี้ตัวละครชื่อว่าบูฮังเดียวๆเนี่ยมันมีแค่ตัวสีเขียวโดคังเฟสล่าสุดกับตัวนี้แหละครับ ถ้ามันซูเปอร์ EZA แล้วเก่งอ่ะมันก็ถือเป็นการ buff ให้กับทีมมาจินพาวเวอร์ได้เหมือนกัน ก็ใส่รวมกับไอตัวคิดบูแดงไปอีกอะไรแบบนั้นนะครับนั่นแหละผมก็เลยคิดว่า2คนนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้แบบมากๆเลยนะคิดไว้ทีนี้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างของมาจินบูซาก้าเนี่ยอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะผม 50-50 อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นข้างตู้เหรียญแดงแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เนี่ยผมคิดว่า อาจจะทำให้บูเด็กมีสิทธิ์ มาหรือเปล่า มันมีตั้ง4ช่องไง อย่างน้อยช่องนึงเนี่ยที่ผมไม่รู้ว่าต้องใส่ใครมาผมก็เลยใส่มั่วๆไปเลยคิดว่าอ่ะบูเด็กมันจะมาหรือเปล่าวะ นะบูเด็กตัวฟรีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะปล่อยให้บูเด็กล้างจริงเหรอนี่10 ปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใส่บูเด็กมาเติมความฝันผมเฉยๆ จริงๆผมก็ไม่ได้ชัวร์หรอกว่ามันจะมาไหมไงก็เลยอาใส่มาอาจจะเป็นบูเด็กตัวแจกฟรีไปเลยบูเด็ก Lr อะไรแบบนี้หรือไม่ก็เป็นการซูเปอร์ EZA บูเด็กนะครับ แต่พอมานั่งคิดดูแล้วก็อาจจะเป็นข้างตู้ก็ได้อันนี้ที่ผมคิดไว้ก็มีอยู่2 way ไม่ข้างตู้มาใส่แถวเนี้ยไม่ข้างตู้มาใส่2ช่องล่าง ไม่ก็ตามนี้เนาะ ทีนี้ต่อมาภาคดราก้อนบอลมูวี่นะครับแน่นอนแหละปาฏิหาริย์ที่มาจากนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดก็คงไม่พ้นตัวฟิวชั่นนะครับในเมื่อ part 1ใส่เป็นซูเปอร์เบโต้ไปแล้วซูเปอร์โกเจต้าจะไม่มาได้กระไรนะบอกเลยว่าควรต้องมาถ้าธีมเป็นอย่างนี้จริงถ้าตู้ของธีมมันอิงเหมือนกันทั้ง part 1 part 2นะครับ ซูเปอร์โกเจต้าควรมาใน part 2เนาะเพราะว่า ถ้าไม่ใช่ซูเปอร์โกเจต้าเนี่ย ตัวละครที่เป็นตัวฟิวชั่นปาฏิหาริย์น่ะมันจะเป็นใครได้อีกอะ ไม่ซูเปอร์โกเจต้าก็โกเจต้า4อะแต่ประเด็นก็คือโกจิต้า4มันคือตัวละครจาก GT ซึ่ง GT ช่องมันเต็มไปแล้วครับ ผมก็เลยคิดว่าโกเจต้าจากภาค Z เนี่ยน่าจะมามากกว่าก็เลยจะเป็นตัวละคร part 2ของตู้เหรียญแดงทีนี้นะครับ ที่ผมไม่ยอมใส่ตัวละครข้างตู้เหรียญแดงมาเพราะว่า ไอตัว3ช่องที่เหลือของภาคมูวี่ Z อะ เนาะมันมี3ช่องไง ถ้าเกิดว่าเรานับว่าตัวละครเหรียญแดงมีข้างตู้เนี่ยอะ ตู้เบโต้เหรียญแดงมีข้างตู้ไป1เอาอาจจะมาแทนตัวของคิบิโตะกับนี่นะคิบิโตะตรงนี้ ถ้ากับว่าของโกเจต้าใน part 2ที่เป็นตู้เหรียญแดง ก็ต้องเป็นตัวละครตัวใหม่ที่มาเป็นข้างตู้ถามว่าจะเอามาแทนใคร เพราะว่าในเมื่อ ตัวฉลอง1ปีอ่ะมันเป็นตัวซูเปอร์โกเจต้าแดงกับจาเนมบ้าไง ถ้ามีตัวละครข้างตู้อ่ะเราต้องตัดสัก2ตัวเนี้ยซึ่งโกเจต้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่ต้องตัด อาจจะต้องตัดจาเนมบ้าออกนะครับแต่จะตัดไปมันก็สงสารจาเนมบ้าเพราะสุดท้ายแล้วจาเนมบ้ามันคือตัวละครฉลอง1ปีไง นะครับเราต้องเข้าใจว่า บอกว่าเข้าใจไม่ได้หรอผมเข้าใจว่า มันมีความเกี่ยวข้องกันนะฉลอง1ปีกับ10ปีอ่ะ นอกจากเกี่ยวข้องกับทางตัวเลขอ่ะเหมือนเลข1อ่ะเติมเลข0เข้าไปใช่ไหมนอกจากจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเนี้ย ตีมันเกี่ยวข้องไงครับมันคือโกจิต้าเหมือนกันเว้ย อย่างน้อยอ่ะโกจิต้าซูเปอร์ EZA ต้องมาในตรงนี้นะครับ มันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงคิดว่าฉลอง10ปีเนี่ยอาจจะไม่ใส่ข้างตู้มาเลยก็ได้ หมายถึงข้างตู้เหรียญแดงอะนะฮะ ก็เลยคิดอย่างนี้ไง เพราะถ้าใส่มาเนี่ยช่องตรงเนี้ยมันจะเกินนะครับถ้ามันมาอย่างนี้จริงนะถ้ามันมาเป็นโกเจต้าตัวใหม่โกฮังตัวใหม่LR 17 ฟรีเซอร์โกคูตัวใหม่มาจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันจะเหลือช่องน้อย ผมก็เลยไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีข้างตู้หรือไม่มี เนาะ เพราะใครจะไปรู้อ่ะเกมมันอาจจะแบบกูช่างแม่งแล้วกูไม่ทำข้างตู้ก็ได้อะไรแบบนั้นมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน นะก็ต้องรอดูนะครับ อาจจะโกเจต้ามาคนเดียวก็ได้แล้วก็ตัดเจเดมบ้าออกแล้วก็ใส่ข้างตู้แทนประมาณนั้นหรือว่าอาจจะตัดข้างตู้ไปเลยก็ได้แล้วก็ใส่เจเดมบ้ากับโกเจต้าเข้ามา อะไรแบบนี้ที่ผมคิดไว้เนาะ นั่นแหละทีนี้อ่ะ มาธีมสุดท้ายของเราก็คือดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่า part 1จะเป็นคู่ปรับอย่างโกคูกับเบจิต้าซึ่งตัวละครที่มาเป็น part ที่2ของภาคซูเปอร์ที่เป็นตัวละครตัวใหม่ที่ผมเดาไว้นะครับ ครอบครัวเอาไปแล้วฟิวชั่นเอาไปแล้วเหลือแค่คู่ปรับนะครับซึ่งคู่ปรับในภาคซูเปอร์มันมีพอดีไง ก็เป็นฉาก moment สุดท้ายของเราแหละครับกับการร่วมพลังของตัวร้ายกับใจทั้งสองคน ฟรีเซอร์กับ17นะ ที่ผมคิดไว้อ่ะอาจจะเป็น3ตัวละครไปเลยก็คือมีทั้งโกคูฟรีเซอร์แล้วก็17เพราะถ้ามาอย่างเงี้ยชื่อมันจะไม่ซ้ำกับตัวเก่านะครับ LR โกคูฟรีเซอร์ตัวเก่ามันมีเขียนชื่อแค่ว่าโกคูฟรีเซอร์อย่างเดียว ผมก็เลยคิดว่าถ้าใส่17มาด้วยเนี่ยก็น่าสนใจจะได้ชื่อไม่ซ้ำด้วยแล้วก็เอามาใส่ในทีมเดียวกันได้เป็นการ buff ให้กับทีมจักรวาลได้อีกนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทำแบบเป็นแค่โกคูฟรีเซอร์เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าทำย้อมตัวใหม่ไปเลยทำแบบตัวใหม่จ๋าขึ้นมาเลยอะไรแบบนั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าคงไม่พ้นหรอกครับกับคำว่าคู่ปรับของตัวละครภาคซูเปอร์กับ LR โกฟีแล้วก็17นะคงประมาณแถวนี้แหละผมให้นะโอกาสเป็นไปได้น่าจะเยอะเลย คิดไม่ออกแล้วว่าตัวละครไหนที่เป็นคู่ปรับได้อีก อาจจะเป็นอะไรอะภาคซูเปอร์ โกคูเบต้าบูอย่างเงี้ยเหรอสู้กับฟรีเซอร์โกลเด้น อาจจะใช่ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ก็คงจะไม่ตื่นเต้นเท่ากับ LR Go Free 17แหละครับทีนี้เนี่ยมันก็จะเหลืออีก2ช่องสุดท้ายพอดีซึ่งเอาจริงในความเป็นจริงเนี่ยมันเหลือแค่ช่องเดียวนะครับเพราะว่าตัว7ปีเนี่ยก็ได้ EZA ล็อกมงอยู่แล้วนะครับ7ปีล่างบูกับ7ปี GT เนี่ย GT เอาไปแล้วภาคซูเปอร์ก็คือตรงนี้นะครับ7ปี God ได้ EZA มันจะเหลือช่องหนึ่งพอดีที่เป็นภาคซูเปอร์ ผมก็เลยคิดว่า เดาๆมั่วๆนะครับโกคูบูไคโอเคนอาจจะได้ซูเปอร์ EZA ก็ได้ นะครับไม่ใช่โกคูบูไคโอเคนซูเปอร์ EZA ก็คืออาจจะเป็นตัวละครตัวฟรีตัวอื่น เพราะว่ารู้สึกว่า ฉลองปีอ่ะตัวฟรีมันจะมีสัก3ตัวไง ตัวฟรีมันจะมี3ตัว2ตัวมันจะมี Lr 1แล้วก็ตัวฟรีธรรมดา2อ่ะ ผมก็เลยคิดว่า ไม่ใช่ตัวฟรีก็คงจะเป็น Super EZA ตัวเนี้ย เพราะว่าโกคูบูไคโอเคนมันก็เป็นตัวยุคเดียวกันกับโกคูแบ็กเหลือง Super EZA เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าเจ้าเนี่ยยังไม่ได้ Super EZA ถ้าจะ Super EZA ในธีมนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งเหมือนกันตามเนื้อเรื่องนะแล้วก็เป็นจากภาคซูเปอร์ด้วย ก็น่าสนใจนะครับ เพราะนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวฟรีเนี่ยมันก็จะพอดีเหมือนกันนะตัวฟรีภาคบูตัวฟรีภาคเด็กตัวฟรีภาคซูเปอร์อะไรแบบนั้นซึ่งนี่แหละครับนี่คือทั้งหมดที่ผมได้คิดเอาไว้ว่า แต่ละช่องแต่ละตารางเนี่ยมันจะออกมาเป็นแนวไหนในความคิดเห็นของผมนะอันนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ว่ามาทำให้มันเชื่อหรือว่าอะไรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับว่าอันนี้คือความเห็นของผมเท่านั้นใครมีความเห็นต่างยังไงก็มาลองคอมเมนต์พูดคุยแชร์กันได้แบบสนุกๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเกมเขาให้เราเดาไงเราก็ต้องมารอดูว่า ตอนปล่อยจริงออกมาเนี่ยมันจะมีใครออกมาบ้างนะครับ แต่ที่ผมกล้ายืนยันเนี่ย7ปีแทบจะ 100% แล้ว7ปีมันต้องมาไม่มาไม่ได้7ปี คู่เวอร์ไวเนี่ยมา ไอ้พวกเนี้ยยังไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่ามีสิทธิ์ไง พวกนี้ก็มีสิทธิ์แต่ไม่ได้มั่นใจเท่ากับพวก7ปีพวก7ปี part 1 part 2กับเบอร์วายอ่ะผมว่าโอกาสสูงมากๆนะครับ เนี่ยที่ผมกล้าฟันธงก็แถวๆนี้แหละแต่ว่าที่เหลือที่ผมเดาเนี่ยก็ไม่แน่ใจ ให้โอกาสแบบ 50-50 อ่ะ ครึ่งๆนึงคิดไว้ว่าอย่างนั้นพอทุกอย่างที่มันใบ้มาทั้งธีมทั้งอะไรมันก็ โอกาสมันน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ ครอบครัวคู่ปรับมันไม่ได้มีอะไรกว้างมากขนาดนั้นครับพอมันมีคำใบ้ออกมาเป็นคำว่าครอบครัวกับคู่ปรับอะไรเงี้ยมันก็เดาง่ายไงตอนแรกพอเราไม่ได้รู้ว่ามันจะเล่นกับเรื่องของคู่ปรับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็เดายากเพราะว่ามันกว้างมันนับทุกภาคในดราก้อนบอลแต่พอมันนับทุกภาคแล้วมันวงเล็บคำว่า ตัวฟิวชั่นตัวคู่ปรับตัวครอบครัวเนี่ยมันยิ่งลงลึกง่ายและมันยิ่งเดาง่ายขึ้นผมก็เลยเดาออกมาเป็นรูปแบบทั้งหมดแบบนี้นะฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับใครมีความเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าได้ข่าวว่า เกมแม่งเพิ่งแจกเพชรแดงตัวละครตัวฟรีให้เราแลกกันแบบโหดมากๆปีนี้ ก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกแล้วกันว่าควรแลกใครดีแนะนำใครดีนะเพราะว่า10 ปีนี้เดี๋ยวแบบ กูได้ทำคลิปรัวๆแน่นอนแหละ <laughs> ดูทรงมันเล่นใหญ่มากทุกคนเอาล่ะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้ว